สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา จัดการแข่งขันขูดมะพร้าวในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดพังงา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มุ่งหวังอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ได้จัดให้มีการแข่งขันขูดมะพร้าว ในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดพังงา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ บริเวณแสดงนิทรรศการของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา ศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นางปราณีรัตนประยูร พัฒนาการจังหวัดพังงา กล่าวถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่า เนื่องจากในปัจจุบันการขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวกำลังจะหายไปจากท้องถิ่น ดังนั้นจึงได้จัดให้มีการแข่งขันขูดมะพร้าวโดยการใช้กระต่ายขูดมะพร้าวเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาแต่ดั้งเดิม โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภท ประกอบด้วยทีมชายและทีมหญิง ทีมละสองคน ใช้เวลาในการแข่งขัน เจ็ด นาที ตัดสินโดยการนำเนื้อมะพร้าวที่ขูดได้มาชั่งน้ำหนัก ทีมไหนมีเนื้อมะพร้าวที่เป็นฝอยละเอียด และมีน้ำหนักมากที่สุดจะเป็นทีมที่ชนะ ซึ่งทีมที่ชนะเลิศจะได้รับเงินสด เจ็ดร้อย บาท รองชนะเลิศ ห้าร้อย บาท และรางวัลชมเชย สามร้อย บาท พร้อมด้วยเกียรติบัตรทุกรางวัล ส่วนผลของการแข่งขันขูดมะพร้าว ประเภททีมชาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมอำเภอคุระบุรี ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ สองพัน กรัม รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมอำเภอตะกั่วทุ่ง ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ หนึ่งพันหกร้อย กรัม และรางวัลชมเชยได้แก่ทีมอำเภอกระปง ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ส่วนประเภททีมหญิง รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอเมืองพังงา ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมอำเภอตะกั่วทุ่ง ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม และรางวัลชมเชยได้แก่อำเภอคุระบุรี ชั่งน้ำหนักเนื้อมะพร้าวได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กรัม
ขอบคุณค่ะ
บ้างนะครับสำหรับ